สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวมินิมอลของแม่ใหญ่ค่ายแล้วนะ วันนี้แม่ใหญ่ค่ายจะมาทำแกงปลาดอลลี่ใส่ฟัก ยายไม่เคยทำนะปลาดอลลี่เนี่ยเอออยากจะชิมแล้วทำดู ขั้นตอนที่หนึ่งเอาพริกลง มันสิแซ่บบ่เนาะผมจะสิเฮ็ดนี่แหละปลาชนิดมื้อนี่ปลาอีหยังว่าบ่มีก้างเป็นแต่ยำง่ายก็เลยเอามา ตอนที่สองเอาผักแฟงลง
แมงความแมงความ โอ้ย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 
เอออันนี้ก็จะน้ำปลาร้าใส่ขั้นตอนที่สามเอาน้ำปลาร้าลง ถ้าไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยก็ไม่เป็นแกงขาดปลาแดกก็ได้แกงรอบักแซงสุกก่อนตั้งแต่ปลาลงก็จะลงพร้อมกันปลามันสิเปื่อยก่อนผักเหยาะน้ำปลาจักหน่อยเออแต่ใส่หลายมันสิเค็มบัดนี้ก็จะเอาปลาดอลลี่ใส่อันนี้ตอนที่สี่ขั้นตอนที่ห้าจะเอาปลาลงแล้วเด้อเอาเด้อ
ปลายังก่อน
ปลาดอลลี่ปลาบ่มีก้างเด้อพี่น้องเอ้ยกินง่ายยังคักเลยปลาดอลลี่เขาเอิ้นอย่าไปค้นหลายเด้อมันสิแตกเด้ปลามันมีแต่เนื้อมันบ่มีก้างรอให้มันฟดก่อนเดี๋ยวรอรับชมกันเอาตอนต่อไปใส่ชูรสพอขั้นตอนอะไรล่ะก็ลืมแล้วล่ะใส่รสดีจักหน่อยใส่ผัก อีตูเออใส่ผักอีตูไปนี่ผักอีตูนี่ครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะสุกแล้วเดี๋ยวจะต้องชิมเดี๋ยวมาชิมกันชิมก่อนนะคะ มาพอดีเลยแซ่บเป็นตะนายเออไม่ใครสิลองเนี่ยปลาเด้อเกิดมาจะสิกินปลาแนวนี้แหละเนี่ย เอ้ยยกโป้เลยเราไปเลยหนึ่งนิ้วโป้เมนูนี้ให้ผ่านทำกินง่ายๆแกงฟักใส่ปลาดอลลี่พี่น้องเอ้ย